ในขณะนี้ทีมทีมชายเนี่ยก็ก็ เรียกว่า เกือบจะครบสมบูรณ์แล้วนะครับก็เพียงแต่ว่าบางคนติดไปเล่นที่ ต่างประเทศบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงของ บางส่วนเนี่ยทีมชายเนี่ยเนื่องจากปีนี้ทางการแข่งขันระดับของผู้ชายระดับ ชาติเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับเราก็พยายามให้โอกาสนักกีฬาบางส่วนเนี่ยในช่วงที่แข่งขัน ลีกของอินโดนีเซียนะครับซึ่งจะแข่งตั้งแต่เดือนพฤษภาปีนี้เขาเขาเลทมาเนี่ยนะครับก็ล่ามาเราก็อาจจะให้นักกีฬาเราบางคนไปไปเล่นลีกเพื่อหาประสบการณ์บ้างนะครับแต่สำหรับทีมหญิงเนี่ยก็คงไม่หลังจากนี้ก็คงจะมีแต่กลับมาร่วมทีมนะครับทั้งที่ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ที่เกาหลีรวมทั้ง ปิยนุชนะครับที่ไปอาเซอร์ไบจานด้วยนะครับก็จะกลับมาเล่นที่บ้านเราก็คงทยอยกลับมาในต้นเดือน ต้นเดือนเมษายนนะครับเป็นหลักนะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าลีกญี่ปุ่นก็ยังไม่จบนะครับเกาหลีก็ยังไม่จบนะครับก็คงทยอยกลับมาบางบางคนอาจจะได้กลับมาก่อนเพราะว่าทีมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นต่อนะครับก็ใครกลับมาเนี่ยก็อาจจะให้เวลาเข้าสักระยะหนึ่งนะครับสักช่วงหนึ่งสำหรับการพักผ่อนนะครับได้กลับไปเยี่ยมญาติบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าต่าง ก็ห่างเหินกับญาติไปนานนะครับแต่ว่าก็คงไม่ไม่ไม่นานนะครับก็จะขอพยายามให้รีบกลับมาให้เร็วที่สุดในเบื้องต้นก็คุยกันก็ นักกีฬาที่มีบางคนยังบาดเจ็บอยู่นะฮะเราก็คงจะต้องมาให้เขาได้พักฟื้นนะครับส่วนนักกีฬาที่มีความพร้อมที่จะ สามารถซ้อมได้ตามปกตินะครับก็คงจะได้เข้าคอร์สซ้อมตามปกติไปเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่โค้ชนะอยู่ที่ผู้ฝึกสอนก็เราพยายามนะครับกลับมาก็จะขอให้ เขามาได้มารวมทีมกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้พร้อมๆกับที่เรามีอยู่ขณะนี้นะครับส่วนที่ไปเล่นเวียดนามก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยลีกก็ค่อนข้างจะสั้นนะครับก็ค่อนข้างจะสั้นก็ภายในเดือนมีนาก็น่าจะจบแล้วนะครับก็ หลังจากจบแล้วก็สามารถมาร่วม เก็บตัวได้เลยเพราะว่าดูจาก ที่ไว้แข่งแล้วก็คงไม่หนักหนาถึงขนาดจะทำให้เจ็บนะครับเราก็บอกนักกีฬาทุกคนว่าขอช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่าให้ได้เจ็บกลับมานะครับมันใกล้ๆจะแข่ง วี เอ็น แอล แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแผนในการทำงาน เก็บตัวนักกีฬาของเราในขณะนี้เราคงต้องเตรียมไปพร้อมๆกันนะครับทั้งกีฬาในระดับชาติและก็ ยู ยี่สิบ นะครับที่จะเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน Indoor Martial Arts ในช่วงของปลายปีนี้นะครับเราก็จะเก็บตัวไปพร้อมๆกันทั้งชายและหญิงนะครับ